อะไรบ้างมีรายได้มันก็ต้องมาดูเพิ่มด้วย เครดิตเลย ลูกหนี้เพิ่มลูกหนี้สินทรัพย์
เดบิต
เดบิตรายได้เครดิตเสมอ ลูกหนี้ลดสินทรัพย์ลด สินทรัพย์ลดได้
เครดิต
เครดิตเงินสดเพิ่มเดบิต
เดบิต
เงินสดลด
เครดิต
เครดิต ค่าไฟฟ้าค่าใช้จ่าย
รายเดเดบิต
เดบิต
เดบิตเสมอ ลูกหนี้ลดสินทรัพย์ลด
เอ่อ
สินทรัพย์ลดอะไร
เครดิต
เครดิต เงินสดเงินสดอยู่ไหนวะเนี่ย
เดบิต เพิ่มครับ
ลูกหนี้เอาเช็คมาจ่ายชำระหนี้ให้เงินสดเพิ่มถูกป่ะ
เงินสดเพิ่ม เดบิต
เพิ่มก็ต้องเดบิต เจ้าหนี้ลดหนี้สินลดเดบิต
เดบิต
เงินฝากธนาคารธนาคารเป็นสินทรัพย์สินทรัพย์ลดเครดิต
เดบิต
ลูกหนี้ลด
เครดิต
สินทรัพย์ลดตั๋วเงินรับสินทรัพย์เพิ่มเดบิต
เดบิต เดบิต
เงินสดเพิ่มเดบิตทุน
เครดิต
ทุนเพิ่ม ก็เครดิตไง ไอ้ตรงอันนี้ต้องให้ได้นะ ต้อง ต้องตอบสนองเร็วแล้ว <laughs> ก็อันนี้มันถือเป็นเรื่องใหญ่ ทุนเพิ่มเครดิต เงินสดสินทรัพย์ลดเครดิต
เครดิต เดบิต
ของใช้ส่วนตัว
เดบิต
ของใช้ส่วนตัวมันเดบิตเนี่ยทุนเพิ่ม ของใช้ส่วนตัวเพิ่มก็คือของใช้ส่วนตัวก็คือของใช้อะของใช้เพิ่มก็คือทุนลดถูกป่ะของใช้เป็นทุนลดก็คือเดบิต
เดบิต
ทุนลดเดบิตป่ะ
ครับ
เจ้าหนี้เพิ่ม
เครดิต
เครดิตสินทรัพย์เพิ่มเดบิต
เดบิต
เงินสดเพิ่มเดบิตเงินกู้เพิ่มเครดิตเห็นไหมทุกอย่างมันจะลงเดบิตเครดิตคู่กันเสมอเลย
เดบิต ตามกันเลย
เป็นอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเราวิเคราะห์เพิ่มลดได้แล้วเราก็จะเดบิตเครดิตได้
ครับ
อ่ะถามเลย คุณถามก่อน อ่ะถามอะไรอ่ะ เข้ารายการค้า
คำถามจะเยอะตอนไหนห้า
อะไรนะ
คำถามจะเยอะตอนหมวดห้า
ตอนหมวดห้า
ตอนนี้ยัง
อ๋อตอนนี้ยังอ่ะ อ๋อบทที่ห้าเหรอ
ยัง
บทที่ห้าเรื่องอะไร
สินค้า
อ๋อสินค้า ต่อไปเราก็ลงรายการไปแล้วเลยฮะเดบิตเครดิตใช่ปะลงลงเดบิตเครดิตเป็นไหม
ครับ
เป็นแล้ว ลงเดบิตเครดิตเป็นแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็คือ บัญชีแยกเพศเอ่อเป็นนี่คือสมุดรายวันนะ
ครับ
แล้วก็บัญชีแยกเพศบัญชีแยกเพศทำไง
บันทึกรายการตรงข้าม ถ้าบันทึกลงบัญชีเงินสดก็ต้องเขียนอุปกรณ์เพิ่มถ้าลงไอ้อุปกรณ์สำนักงาน
เออเห็นไหมบัญชีแยกเพศเป็นอย่างเงี้ย สมมุติว่านี่คือรายการค้าตั้งแต่แรกนะ อย่างเงี้ยนะ สมมติรายการค้านี้เลยผมจะเปิดบัญชีแยกเพศนะผมจะเปิดอย่างนี้เลยบัญชีแยกเพศ ตัวแรกเลยทำตัวเดบิตก่อนอุปกรณ์ ผมก็ อุปกรณ์ สมมติว่ามันลงด้วยยอดสามร้อย อุปกรณ์สามร้อย
อุปกรณ์เป็น
อุปกรณ์อยู่ด้านไหนเนี่ยอยู่ด้านอะไร
อยู่ด้าน เดบิต
เดบิตผมก็จิ้มเลยด้านเดบิต
สามร้อย
จิ้มด้านนี้ใส่สามร้อย
แล้วก็เงินสด
แต่ชื่อตรงเวลาใส่ชื่อเนี่ยในเนี้ย ใส่ชื่อตรงข้ามชื่อตรงข้ามกับอุปกรณ์คือเงินสดสำหรับรายการ
ทำไมต้องใส่ตรงข้ามนะ ไม่รู้
อ๋อจริงๆไม่ต้องใส่เลยด้วยซ้ำ จริงๆแล้วเนี่ย เวลาผมทำนะ ผมไม่ลงเลยผมลงแค่ตัวเลขอย่างเดียวด้วย แต่ว่าเวลาเรียนพื้นฐานเขาให้ลงชื่อตรงข้ามเหตุผลก็คือว่าเวลาที่เราลงรายการผิดพลาดเนี่ยคือตัวเลขมันไม่สมดุลเราจะได้รู้ว่าอ๋อไอตัวนี้มันมาคู่กับอะไร
เช็คแล้ว อ๋อ
แค่นั้นเองแต่เวลาทำงานจริงนะของผมอะผมไม่ลงเลย ผมใส่แค่ตัวเลขพอเพราะผมแค่ที่ลงบัญชีประเภทแค่อยากจะรู้ยอดคงเหลือเท่านั้นเองว่ามันเหลือเท่าไหร่
อืม
อ่ะอย่างเงี้ยอ่ะลองไล่ดูต่อนะ เงินสดได้ไหมเงินสดนะ
อ่ะ
ผมก็จะเปิดบัญชีประเภทเงินสด อันนี้ผมสอนบัญชีประเภทแล้วนะจำแนกแล้วนะจำแนกแล้วนะ เงินสดอยู่เครดิตใช่ไหม
อุปกรณ์สำนักงานเครดิต
ผมก็ ผมก็จิ้มตรงนี้เลยแล้วผมก็ใส่
สามร้อย
สามร้อยใส่ชื่อตรงข้ามก็คืออุปกรณ์ อันนี้ก็เป็นเงินสด เนี่ยหลักการมีแค่นี้บัญชีประเภท แต่ชื่อตรงข้าม อ่ะลองดูต่อไปผมผมจะผมกำลังจะไปหายอดคงเหลือนะ สมมติรายการนี้เป็นรายการต่อไปฮะเงินสดอยู่เครดิตใช่ไหม ผมก็ไปที่เงินสดด้านเครดิตก็คือด้านขวา
จำนวนเงิน
ตัวเงินเท่าไหร่อ่ะสมมติตัวเงินหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยด้านเครดิต
ผมก็ใส่หนึ่งร้อยตรงนี้ ชื่อตรงข้ามเงินสดคือธนาคาร
ธนาคาร เงินฝากธนาคาร
ผมก็ใส่ธนาคาร
อืม
ต่อไป ธนาคารบ้าง
ต้องเปิดบัญชีเงิน
ผมก็เจอบัญชีแยกเพศธนาคาร
บัญชี เงินฝากธนาคาร
ธนาคารอยู่ด้านเดบิตผมก็ใส่หนึ่งร้อย
เดบิตหนึ่งร้อย
ชื่อตรงข้ามกับธนาคารก็คือเงินสด
เงินสดเงินสด
ได้ไหมอย่างเงี้ย
ได้ได้
ได้ละคราวนี้เวลาเราทำมันเนี่ยสมมุติว่าเราไล่มาหมดแล้ว หน้าที่ของเราก็คือหายอดคงเหลือในแต่ละบัญชีแยกประเภทเขาเรียกแต่ละแต่ละประเภทแต่ละชื่อ เวลาหาต้องทำยังไงฮะ
เดบิตลบเครดิต
เอออย่างแค่นี้ถ้าเกิดมันมีแค่นี้นะบัญชีประเภทนี้นะดอกจันเลยมันมียอดคงเหลือเท่ากับสี่ร้อย อ่ะ ถ้าถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ล่ะยี่สิบ สามสิบ ยี่สิบอย่างเงี้ย สมมติผมไม่ดูชื่อตรงข้ามเลยเวลาทำผมไม่ดูเลย
สามสิบครับ
เราทำมันขึ้นมาเพื่อหายอดคงเหลือเท่านั้นนะฝั่งนี้ร้อยฝั่งนี้เจ็ดสิบดังนั้นยอดคงเหลือเหลือด้านหน้าสามสิบ
สามสิบ ด้าน สามสิบสามสิบด้านเครดิต
ผมดอกจันก็คือยอดคงเหลือด้านนั้น เราจะต้องรู้ยอดคงเหลือของชื่อแต่ละชื่อ เพราะว่าไอ้ยอดคงเหลือพวกนี้ เราจะเอาไปทำในลำดับต่อไปคือทำงบทดลอง แล้วธรรมชาติของมันนะมันจะเป็นอย่างนี้โดยเสมอเลยนะ
เดบิตเท่ากับเครดิต
ธรรมชาติของมันเลยนะเวลาคุณทำเนี่ยอย่างเงี้ยนะ สินทรัพย์รายการบัญชีประเภททุกรายการเลยนะมันจะมียอดเหลือทางด้านเดบิต ถ้าเกิดคุณทำแล้วยอดเหลือมาอยู่ด้านเครดิตแปลว่าคุณทำผิดละ หนี้สินก็ต้องมียอดคงเหลืออยู่ทางด้านเครดิตเสมอไม่เชื่อลองเปิดบัญชีประเภทดูดิ เออ เนี่ยสมมติผมเปิดบัญชีประเภท เจ้าหนี้อย่างเงี้ย อันนี้มันเป็นการลงแบบมั่วนะที่ผมสอนเฉยๆนะ สมมติว่าเจ้าหนี้ลงเนี่ยมันก็จะอาจจะมีเจ้าหนี้เกิดขึ้นเช่นอะไรเนี่ย มีไหมไม่มีเจ้าหนี้เหรออาจจะหนี้เพิ่มเนี้ย เจ้าหนี้อยู่เครดิตนะ สมมติมีเจ้าหนี้ห้าร้อย แล้วอาจจะมีเจ้าหนี้อีกหนึ่งร้อยมีเจ้าหนี้สองร้อยอย่างเงี้ยสุดท้ายเจ้าหนี้เหลือเท่าไหร่ สี่ร้อย ถูกไหมหักกบลบกันเหลือสี่ร้อยป่ะ ถ้าเกิดไปอยู่ๆมันกลายคุณทำบัญชีประเภทมาแล้วบัญชีประเภทตัวเนี้ย มันเป็นอย่างเงี้ย
จ่ายหนี้เกินเป็นไปไม่ได้
ผมรู้เลยคุณทำผิด เพราะว่าเจ้าหนี้มันต้องมียอดเหลือธรรมชาติของมันอยู่เครดิตเท่านั้น ดังดังนั้นในตัวเนี้ยมันลบกันพันสองลบ หกร้อยมันก็เหลือเท่าไหร่ ก็เหลือหกร้อยมันอยู่ทางด้านเดบิตเพี้ยน
ก็จะกลายเป็นว่าเรามีหนี้อยู่หกร้อยเราจ่ายหนี้พันสอง
เออเป็นไปไม่ได้ ถือว่าผิดหลักการ ดังนั้นเวลาเขาเช็คเขาจะเช็คอย่างนี้แหละเวลาทำเราจะรู้ว่าเราทำผิดก็คือธรรมชาติของสินทรัพย์อยู่เดบิตหนี้สินก็อยู่เครดิตคือด้านที่เพิ่มธรรมชาติของมัน ส่วนทุนก็ต้องมียอดคงเหลืออยู่ทางด้านเครดิตจะไปอยู่เดบิตไม่ได้
อืม
เวลาทำบัญชีประเภทนะรายได้ก็ต้องอยู่ด้านเครดิตเท่านั้นจะอยู่เดบิตไม่ได้ ค่าใช้จ่ายต้องอยู่เดบิตเท่านั้นจะอยู่เครดิตไม่ได้ มันมีมันเป็นหลักการมันอย่างนี้เลย สรุปแล้ว
ทำไมเงินสดมันอยู่เครดิตอะครับในกรณี
คือใช้ออกไป
เออผมผมเขียนผิดเอง เออเยี่ยมมากเงินสดไปอยู่เครดิต มันเป็นไปไม่ได้ถูกป่ะ
อืม
เพราะว่าอะไรผมยังไล่หมดไง ใช่ป่ะจริงๆถ้าเกิดมันเป็นอย่างเงี้ยถ้าเกิดความจริงแบบสุทธิจริงมันก็ต้องมันก็ควรจะมียอดอยู่ทางด้านนี้สักแปดร้อยอย่างเงี้ยอันอย่างอย่างเงี้ยถูกแล้ว
อ๋อ
มันก็จะเหลือห้าร้อยอย่างเงี้ยถูกแบบเมื่อกี้ผิด ที่มันผิดเพราะว่าผมเอายังเอามาไม่ครบไง มันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะอยู่ยอดคงเหลืออยู่ทางด้านเครดิต อ่าเข้าใจแปลว่าคุณเข้าใจในบัญชีประเภทแล้ว แล้วคุณ ทำวิเคราะห์รายการค้าเป็นแล้วบัญชีแยกเพศแล้วงบทดลองก็ง่าย งบทดลองเนี่ยเอา
ลงไปลบ
เห็นที่คงเหลือเอามารวมกัน
เออใช่ใช่ใช่
บวกกัน
หนึ่งถึงห้า ไล่เลย
ไล่อ่ะอย่างนี้ผม ผมจะเขียนโจทย์แบบง่ายๆมาสักข้อหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราทำกระบวนการตั้งแต่สมุดรายวันแยกประเภทงบทดลองเลยนะ ดูกระบวนการเป็นยังไง เอาแบบโจทย์แบบสั้นๆทำพร้อมกันพอพอเป็นไอเดียสำหรับการที่เราจะไปเรียนในลำดับต่อไป พอจบตรงนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมสอน ไปถึงปรับปรุงต่อเลยนะเนี่ย หรือหรือเอาแค่ลดลงก็ได้ อ่ะ
ได้อยู่นะครับ
เอ้ยแล้วแล้วเรียนเสร็จแล้วไปทบทวนไหม ถ้าไม่ทบทวนไม่กลับไปทบทวนลืมนะ
อืม
มันต้องทบทวนด้วยนะ
ได้ครับ
ใช่ป่ะ เพราะว่าเรียนไปแล้วบอกว่าเข้าใจเออแต่มันไม่ถูกฝังลึก การฝังลึกคือการไปฝึกทำพอฝึกทำเสร็จเอ๊ะเราจะพบพบปัญหา แล้วพอเราคิดเราก็จะจำได้ถ้าเกิดไม่ฝึกทำบัญชีไม่มีทางเลย งั้นผมสมมติเขียนโจทย์ให้นะ
ครับ
เราก็มาทำพร้อมกัน ผมต้องลบนี้นะจำได้ยัง
ได้ครับ
ฝังใจแล้วล่ะ ฝังใจละ
จำได้ครับ
ฝังใจละ จะได้แบบนี้เลยไงกระบวนการเลยไง สมุดรายวันแยกเพศงบทดลองเลยสมบูรณ์นะเอาโจทย์แบบง่ายๆก่อน ผมสมมุติว่าวันที่หนึ่งมกราคมนะนำรถยนต์ อ๋อรถยนต์ไอ้ตัวปัญหารถยนต์ <laughs> ไอ้จริงๆมันต้องลงรถยนต์นะผมพูดจริงแต่ว่าอาจารย์ผู้สอนเราอาจจะเห็นว่าเป็นการง่ายแบบว่าไม่ใช่เด็กบัญชีอะไรเงี้ยไอ้ทุกๆอย่างไปรวมกันอยู่ในคำว่าอุปกรณ์เลยแต่ความจริงมันผิด เพราะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเวลาทำหมายเหตุประกอบงบการเงินอ่ะ คุณต้องมาแจกแจงสินทรัพย์แต่ละตัวว่ามีสินทรัพย์แต่ละตัวรถยนต์อาคารอะไรเงี้ยคิดค่าเสื่อมราคากี่ปี
อืม
มันต้องมีการแจกแจงไม่ใช่ไม่มีคำว่ารถยนต์เป็นไปไม่ได้
ครับ
แต่เขาอาจจะเห็นว่ามันง่าย
ไม่ยากไม่ง่ายอย่ายากเลย
อ่างั้นนำรถยนต์งั้นผมตัดดีกว่าไม่เอารถยนต์หรือเพี้ยนเพี้ยน <laughs> นำเงินสด สี่หมื่น บาท อาคาร หนึ่งแสนบาทตัวอย่างง่ายๆนะ มาลงทุน มาลงทุนอ่ะนี่คือโจทย์ต่อไปวันที่ห้ามกราคม ซื้อวัสดุสำนักงาน ห้าร้อยบาท แค่นี้พอก็แปลว่าซื้อเป็นเงินสดอ่ะ ถ้าไม่ได้บอกอะไรก็ซื้อเป็นเงินสดมา เจ็ดมกรา จ่ายค่าเช่า ร้าน หนึ่งพัน บาท สิบมกรา รับรายได้ ค่าบริการ สองพัน บาท เอ่อ สิบห้ามกรา อะไรดี นำ นำเงินสด ฝากธนาคาร หนึ่งพันห้าร้อย บาท ยี่สิบมกรา ให้บริการ แต่ไม่ได้รับเงิน ห้าพัน บาท สุดท้ายเอายี่สิบห้ามกราคม เอาอะไรดี พอมีไอเดียป่ะ
ลูกค้านำเช็คมาจ่าย
ลูกค้าอะไรนะ
เอาเอาเช็คมาจ่าย